มาดูกันนะครับวันนี้ เจ้าขาวพูดชื่อไม่ได้นะ กระดิกหาง ถ้าพูดชื่อปุ๊บกระดิกหางเลย ขาว ขาว ขาวครับ ขาว ต้องเรียกบิดขี้เกียจโอ้ยบิดขี้เกียจ อ่ะ ลุกไปออกกำลังกาย ทำไงเร็ว มาปุ๊บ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  อ่าได้เวลา สะบัดหน่อยสลัดเห็บอ่ะเดินไป รอด้วยรอด้วย อย่าเพิ่งไป รอด้วยขาวมานี่ เอาตรงนี้อ่ะสวัสดีก่อนเร็ว เช้าเช้า เร็วเร็วที่สอนไว้เร็วขาวมานี่มา มา สวัสดีเร็ว สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อน อ่ะเอารับมือรับมือเออแตะละอือหน้าฟินหน้าฟินอืม ไปตามมาตามมา อ่ะเร็วเร็วเร็วไปตรงไหนไปดูสิ